โรคโควิดติดเชื้อแล้วความรุนแรงลดลงตายลดลงจากการออกกำลังกาย จริงๆแล้วโรคโควิดความรุนแรงลดลงได้จากการออกกำลังกายนะครับซึ่งการออกกำลังกายเป็นประจำที่แนะนำนี่คือการออกกำลังกายแบบแอโรบิก นะครับครั้งละ30นาที5วันต่อสัปดาห์หรือประมาณ150นาทีต่อสัปดาห์ ช่วยลดความรุนแรงของโรคคล้ายกับการฉีดวัคซีนเลยนะครับ คนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยมันสามารถแบ่งไปได้เป็น 3-4 ระดับด้วยกัน อย่างแรกก็คือคนที่ติดเชื้อไม่มีอาการตอนที่อยู่ใน hospital หรืออยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ย ในช่วง 7-10 วันแรกเนี่ยเราจะยังไม่แนะนำให้ออกกำลังกายเมื่อพ้นระยะ 7-10 วันไปแล้วเนี่ยถ้าไม่มีอาการหรือว่าทุกอย่างปกติแล้วเนี่ยก็สามารถจะเริ่มออกกำลังกายได้ มันมีการทดสอบอย่างง่ายๆเราเรียกว่านั่งและยืนทดสอบแบบนั่งและยืน1นาทีนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีเครื่องในการวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วด้วยหาเก้าอี้มาตัวหนึ่งนะครับยืนอยู่หน้าเก้าอี้นะครับยืนตัวตรงเอามือเท้าใส่เอวนะครับเอาหน้ากากออกแล้วก็เสียบเครื่องวัดออกซิเจนไว้ที่นิ้วพอเริ่มต้นปุ๊บก็ให้ลงนั่งบนเก้าอี้ให้เต็มก้นนะครับลงนั่งพอนั่งถึงพื้นนั่งถึงเก้าอี้แล้วก็ให้ลุกขึ้น แล้วก็นั่งลงสลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ1นาทีนะครับพยายามทำให้ได้เท่าที่รู้สึกว่าตัวเองทำได้มากที่สุดแต่ไม่ต้องฝืน ระหว่างทำถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปหัวใจเต้นเร็วหายใจไม่ได้ให้หยุดทันทีถ้าทำไปจนครบ1นาทีแล้วเนี่ยเราก็จะดูค่า ออกซิเจนซึ่งจริงๆเราต้องวัดออกซิเจนก่อนนั่งว่าได้เท่าไหร่แล้วเรามาวัดหลัง1นาทีถ้าค่าของออกซิเจนที่ปลายนิ้วเนี่ยมันลดลงต่ำกว่า 3% เนี่ยก็จะต้องแสดงว่ามีอาการแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรายงานแพทย์ทันทีนะ หลังจากพ้นระยะ 7-10 วันการออกกำลังกายในช่วงแรกที่แนะนำให้ทำก็คือเริ่มการเดินเนี่ยเดินไปเดินมาเดินไปในห้องเนี่ยนะครับ ถือว่าได้ประโยชน์ละแต่ระหว่างเดินนั้นน่ะถ้ามีเหนื่อยมีหายใจไม่ทันนะครับหรือรู้สึกจะเป็นลมอะไรเงี้ยต้องหยุดทันทีเพราะว่าเราหยุดมานาน เราก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปเป็นแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์ที่มากขึ้นขอให้เริ่มจากเดินเร็วก่อนเดินเร็วไปจนกระทั่งรู้สึกว่า ไม่เหนื่อยมากแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่อยไปเริ่มหลัง14วันไปแล้วจะไปเริ่มจ็อกกิ้งหรือออกกำลังกายที่เป็นเรื่องเป็นราวก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันมีท่าในการออกกำลังกายซึ่งสามารถจะนำมาใช้หลังจากที่กลับไปที่บ้านแล้วนะครับท่าที่อยากจะแนะนำก็คือท่าที่เรียกว่า Bridging หรือว่ายก สะโพกขึ้นในตอนที่นอนนะครับ อันนั้นจะเสริมกำลังของกล้ามเนื้อก้นท่าแพลงก์เนี่ยมันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงโดยที่เราไม่ได้ต้องออกกำลังกายอะไรนะครับ อันนี้อีกอันก็คือท่าสควอต ซึ่งอันนี้ถ้าทำได้ก็จะทำให้ต้นขาแข็งแรง ร่างกายเราจะเป็นตัวที่บอกเราเสมอว่าเราเนี่ยพร้อมที่ออกกำลังกายหรือไม่ ให้เชื่อความรู้สึกของเรา ถ้าความรู้สึกของเราว่าไม่ไหวอย่าฝืน เราต้องการให้ออกกำลังกายเพื่อให้มีการเคลื่อนไหว แต่ก็ไม่ได้ต้องการให้ออกกำลังกายจนกระทั่งทำให้โรคกลับมาได้นะครับ